สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนหลายๆท่านเราจะมา ตรวจสอบพลังงานความโชคดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าต่อจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณโคตรจะดีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะอย่าเลื่อนผ่านเข้ามาฟังก่อนแล้วก็รับเอาพลังงานเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาดูนะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะในคลิปนี้ คลิปแห่งความโชคดีนะคะ ทำนายดวงอนาคตของคุณสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำเนปจูนธาตุดินพฤษภกรกรอควาเรียสราศีกุมธาตุลมแอร์ธาตุลมมิถุนกุมมูลราศีมีนราศีกรกฎจูปิเตอร์คนที่เกิดวันพฤหัสประเสราศีมีนธาตุน้ำ เจมินายราศีมิถุนธาตุลมนะ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณมี8 14 21 18 11 12 3 และ 25 นะคะเรามาดูกันว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณในอดีตนะคะเป็นเหตุการณ์ที่มันโดดเด่นเกี่ยวกับอะไรนะคะขอส่องดูเรื่องราวในอดีตของคุณหน่อยนะคะว่าคุณประสบพบเจอเรื่องราวแบบไหนเหตุการณ์แบบไหนชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตในอดีตเป็นอย่างไรเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ6 เหรียญ ตัวตนของคุณนะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะชอบช่วยเหลือชอบทำบุญชอบแบ่งปัน นะคะเป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่นเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วก็มีพลังงานของการที่แบบเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา นะคะแล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบจดจำนะคะเป็นคนที่ รักความเป็นส่วนตัวมีขอบเขตในการใช้ชีวิตนะคะ งานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้การมองหารายได้หลายๆช่องทางด้วยก็ได้แต่ตัวของคุณก็ไม่ลืมที่จะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามนะคะแม้ตัวของคุณณ อดีตเนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับคือมองว่า สาเหตุปัจจัยที่อาจจะทำให้ตัวของคุณเหมือนไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวในอดีตที่มันจำฝังใจได้นะคะบางคนได้คือแบบเหมือนชีวิตดีเหมือนการงานดีนะเหมือนเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถ นะคะแต่อาจจะมีบางเรื่องบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเหมือนลืมไม่ลงด้วยก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวเรื่องปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเรื่องการเงินนะที่จะต้องเหมือนกับว่ามีการประหยัดกินประหยัดใช้หรือว่าวางแผนชีวิตเพื่ออนาคตนะคะก็เชื่อว่าคุณการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่รักความสันโดษนะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะเป็นคนทำมาหากินอย่างเงี้ยนะก็ถือได้ว่าตัวของคุณคือแบบคือมีการโฟกัสเฉพาะชีวิตของตัวเองแต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณคุณอาจจะไม่ใส่ใจก็ได้แต่จริงๆแล้วชีวิตของคุณอาจจะเจอเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์นะที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการ สร้างรายได้ต่างๆนะคะมากพอสมควรแหละกว่าที่จะเหมือนกับ สามารถที่จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ได้นะตอนนี้เวลานี้นะคือเหมือนกับว่าคุณไม่ได้สนใจที่จะเก็บเรื่องราวในอดีตมาใส่ใจนะคุณโฟกัสในเรื่องราวของปัจจุบันนะคะแล้วก็อนาคตเนาะแต่เชื่อว่าคุณก็ยังไม่ลืมหรอกเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะการดำรงชีวิตของคุณเดี๋ยวเรามาดูกัน ชีวิตของคุณโคตรจะดีเลยต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะชีวิตของคุณจะดีอย่างไรจะดีเรื่องอะไรจะประสบพบเจอเหตุการณ์เรื่องราวแบบไหนเรามาดูดวงให้กับคุณกันนะคะขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยเราต้องล้างไพ่ก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณนะคะเป็นอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรความคิดความรู้สึกนะคะ หรือว่าปัจจุบันนี้นะชีวิตมีความมั่นคงเรื่องอะไร พลังงานปัจจุบันนะคะ ตัวตนปัจจุบันพลังงานปัจจุบันเป็นอย่างไร6 เหรียญ ไพ่ใต้สำรับยังออกมา6 เหรียญเหมือนเดิมนะคะก็สลับสับไพ่แล้วนะ ก็ยังเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะแต่รู้สึกว่าคุณอาจที่จะ เลือกอยู่ในพื้นที่ที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในรูปแบบฉบับของคุณนะคะชีวิตครอบครัวของคุณนะคะมีความสุขมากๆณตอนนี้เวลานี้คุณสามารถที่จะเนรมิต ชีวิตของตัวเอง ให้มีความสุขนะอยู่ในพื้นที่ของคุณอยู่กับครอบครัวของคุณนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหานะความวุ่นวายความสับสน ในชีวิต สังคมบุคคลรอบข้างนะการที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนไป เผชิญหรือว่าไปเจอเหตุการณ์เรื่องราวบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่มีความวุ่นวายเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตด้วยนะก่อนที่ตัวของคุณเนี่ยจะเหมือนกับ กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าปล่อยวางหรือว่า พยายามที่จะแสดงออกให้บุคคลอื่นหรือว่าแม้กระทั่งสังคมเพื่อนเนี่ยเขามองเห็นเลยนะว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบตอนนี้คุณไม่เล่นกับใครแล้วนะ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามายุ่งกับคุณแล้วเพราะว่าคุณจริงจังมากๆคุณเด็ดขาดมากๆคุณดูแบบดุนะคะแล้วก็น่าเกรงขามมากๆเลยนะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงานแล้วก็เลือกที่จะมาหยิบจับธุรกิจการงานที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านของคุณหรือว่าความรู้ความสามารถพิเศษของคุณนะเป็นธุรกิจการงานส่วนตัวแล้วก็ทำอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะเพื่อที่จะหลีกหนีปัญหาสภาวะนะความวุ่นวายของผู้คนรอบข้างนั่นเองปัจจุบันนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วนะแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะทำบุญแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็ทำให้เหมือนกับว่าความวุ่นวายไม่สามารถที่จะเข้ามา ย่ำกลายคุณได้นะคะคุณก็มีความสุขแล้วอยู่กับสิ่งที่คุณทำเรามาดูกันชีวิตของคุณโคตรจะดีเลยต่อจากนี้ไปต้นไปนะมาดูซิว่าจะดีเรื่องอะไรนะคะ ชีวิตของคุณจะดีเรื่องอะไร จะมีสิ่งดีๆจะดีเรื่องอะไรต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณเนี่ยโคตรจะดีเลย จะเป็นในเรื่องของเพื่อนเก่า นะคะหรือว่าเหตุการณ์เก่าที่มันเหมือนกับมันค้างคาอยู่ในใจของคุณบางคนท่านอาจจะคิดถึงแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะที่เคยมีปัญหากันหรือว่า อาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบ เรียกว่าในอดีตเนี่ยนะมันมีปมคาใจอยู่นะคะมันมีปัญหาคาใจอยู่นะแล้วก็ยังไม่ลืม พลังงานของเพื่อนเก่าคนเก่านะคะจะมีการ ติดต่อนะคะ พูดคุยกลับมาหรือว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนการที่ตัวของคุณอาจจะมีการส่องโซเชียลหรือว่ารอคอยสักคนใครสักคนหนึ่งเพื่อนเก่าสังคมเก่านะคนคนนั้นที่เคยมีปัญหากับคุณเนี่ยเขา ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะในใจของเขายังคิดอยากจะกลับมาหาคุณหรือว่ากลับมาขอโทษมาขอโอกาสคุณถ้าหากมีคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆแฟนเก่า คนรักเก่านะคะเขาอยากจะติดต่อมาขอโทษคุณนะคะคนที่คุณรอคอยเนี่ยอาจจะติดต่อกันผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีเนาะสำหรับการที่ใครรอการติดต่อของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ และเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเป็นในเรื่องของปมคาใจแหละนะคะแม้ว่าคุณจะเหมือนกับยังไม่ลืมเหตุการณ์ความเจ็บปวดความทุกข์ใจความไม่สบายใจคุณอาจจะเคยไม่ได้รับการ ยอมรับหรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะทั้งๆที่คุณเป็นคนดีทั้งๆที่คุณเป็นคนขยันจิตใจดีมีเมตตาแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นแต่คุณก็ยังถูกบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจเป็นคนแล้งน้ำใจเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนนิสัยแย่นิสัยไม่ดีหรือว่าถูกติฉินนินทาบางเรื่องนะทำให้ผู้คนเข้าใจคุณผิดต่อจากนี้เป็นต้นไป จะมีใครบางคนที่เป็นคนที่คอยอธิบายนะคะเรื่องราวของคุณในสังคมที่คุณรู้จักเนี่ยอธิบายว่าคุณเป็นคนดีนะ คุณเป็นคนจิตใจดีคุณถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายป้ายสีจนตัวของคุณเบื่อหน่ายนะคะในสังคมนั้นๆแล้วก็มีการที่เหมือนกับว่า มีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่ามีการย้ายกะเปลี่ยนกะนะคะไปอยู่ที่อื่นนะเพื่อหลีกหนีสภาวะปัญหานะคะความวุ่นวายนะคะคือมันไม่สามารถจะแก้ไขได้นะแม้จะมีการที่แบบเหมือนพยายามที่จะไม่เข้าเอาตัวเข้าไปยุ่งกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างแล้วก็ตามนะแต่ก็ไม่วายที่จะถูกติฉินนินทานะคะแต่จะมีคนที่เข้ามานะเข้าข้างคุณหรือว่าคลี่คลายสภาวะปัญหานั้นๆนะคะคนที่เกลียดคุณคนที่นินทาคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเองว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะใครและนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่ๆและเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอาจจะเป็นอนาคตข้างหน้าคุณจะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะวิวัฒนาการนะความรู้ความสามารถของคุณนะจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต หรือว่ารายได้ที่คุณเคยได้รับมากมายจะกลับคืนมาจากความมุ่งมั่นจากความตั้งใจของคุณจากสิ่งที่คุณทำหรือว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโชคลาภเข้ามานะคุณไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนขยัน เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความ ลำบากหรือว่าอุปสรรคใดๆสิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณมีความเสมอต้นเสมอปลายหรือว่าสม่ำเสมอ นะคะ ชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จ สิ่งดีๆจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะขอให้คุณทำมันต่อไปขยัน นะคะแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ และเรื่องราวดีๆนะคะชีวิตของคุณเนี่ยโคตรจะดีเลยจากบุญกุศลที่คุณทำนี่แหละ คุณนะคะจะมีในเรื่องของ สิ่งดีๆผู้คนจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการนะทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของคุณจะทำมาหากินได้คล่องนะคะจะมีผู้คนรายล้อมคุณความรู้ความสามารถที่คุณมีนะจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนประสบความสำเร็จนะหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหรือว่าคุณอาจจะมีโชคลาภมาจากความฝันนะที่เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณควรจะได้รับนะคะชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะได้รับเงินทองข้าวของที่คุณอยากได้มาจากความรู้ความสามารถและก็บุญกุศลที่คุณทำนั่นเอง เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะชีวิตของคุณนะโคตรจะดีเลยเพราะว่า ครอบครัวของคุณนะคะจะกินดีอยู่ดีมีความสุขนะร่ำรวยเงินทองการงานของคุณจะประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะคุณได้ลงมือลงแรงทำนะสร้างชื่อเสียงแล้วก็รายได้นะคะผู้คนจะรักใคร่นะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณให้การสนับสนุนคุณคุณจะกลับมาร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จขอให้คุณเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถความเพียรพยายามของตัวของคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการเงินและไม่ต้องกลัวในเรื่องของการที่จะไม่มีใครสนับสนุนช่วยเหลือคุณ ชีวิตของคุณโคตรจะดีเลยนะคะ ไม่ว่าตัวของคุณเนี่ยมันเหมือนกับ เรียกว่าบางคนบางท่านนะคะจากอดีต อาจจะไม่ได้รับการยอมรับนะคะอดีตอาจจะถูกมองว่า เป็นคน ไม่ดีเป็นคนไม่เหมาะสมนะต่อจากนี้เป็นต้นไป ด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองนะเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองในสิ่งที่ตัวของคุณเหมือนกับยืนหยัดนะคะในความคิดของตัวเองคือถ้าหากว่าในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานเนี่ยคุณเป็นคนทำงานหนักคุณเป็นคนที่ทุ่มเทชอบทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะไม่ค่อยที่จะเปิดตัวนะหรือว่าชอบทำความดีนะคะปิดทองหลังพระอะไรเงี้ยต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตสิ่งที่คุณเคยประสบพบเจอมา นะคะบุญกุศลที่คุณทำเนี่ยคุณปิดทองหลังพระเนี่ยชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะไม่มีใครที่จะสามารถที่จะมาทำลายคุณได้แม้กระทั่งศัตรูหมู่มารหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณชีวิตของคุณนะจะเหมือนกับว่าเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนชั่วร้ายภยันอันตรายทั้งปวงนะวิบากกรรมชีวิตจะหมดไปอย่างรวดเร็ว ชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะจะโคตรดีเลยความเครียดความตึงเครียดนะปัญหาชีวิตนะความทุกข์ใจความไม่สบายใจเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะเริ่มทำธุรกิจการงานอะไรนะคะหรือว่ามีการลงทุนลงแรงทำอะไรไว้มันกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะไม่ว่าหลายคนหลายท่านคือแบบเหมือนมีการกล้าตัดสินใจที่จะลงทุนนะคะในหุ้นนะคะในสิ่งที่มันคิดว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยหุ้นมันตกแต่คุณรีบกอบโกยในช่วงที่มันตกนะคะพอ ระยะเวลามันเปลี่ยนแปลงไป ที่คุณกอบโกยไว้มันสร้างผลกำไรให้กับคุณนะคะมันสร้างรายได้ให้คุณมากมายนะเพราะว่าคุณรู้จักนะเป็นนักที่ เป็นนักวางแผนเป็นนักฉวยโอกาสเป็นนักลงทุนนะในช่วงเวลาที่คนอื่นอาจจะมีความกลัวแต่คุณไม่กลัวนะคะคุณใช้วิกฤตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็นำเงินมาลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ผลิดอกออกผลในอนาคตด้วยนะคะซึ่งในขณะที่คนอื่นอาจจะมีความที่แบบเฮ้ย ไม่กล้าอารมณ์นี้แต่คุณกล้าพอที่จะเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนเพื่ออนาคตและคุณชีวิตของคุณโคตรจะดีเลยโชคดีเลยนะเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักนะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังนะเวลาที่เหมือนกับว่าเลือกที่จะช่วยเหลือใครนะคะคุณก็ต้องมีการพินิจพิจารณาก่อนว่าคนที่คุณนะไปหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะจะเป็นคนดีหรือว่าเหมือนกับเป็นคนที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้หรือเปล่าพลังงานของคุณความดีของคุณนะคะคุณอาจที่จะเลือกช่วยเหลือคนที่เขานะคิดดีพูดดีทำดีและส่งเสริมบุญบารมีให้กับคุณด้วยฉะนั้นตัวของคุณเนี่ยคือ เหมือนกับมีโอกาสทำความดีมีโอกาสที่แบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเงินทองนะคะแต่ก็ไม่ทิ้งในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลฉะนั้นการทำบุญของคุณการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะหรือว่าการที่ตัวของคุณนี่คือเหมือนกับว่า มีในเรื่องของ การมั่นใจนะศรัทธาในความดีก็เลยทำให้ตัวของคุณนะบุญกุศล ส่งผลทำให้ตัวของคุณสามารถที่จะ มีในเรื่องของรายได้หรือว่ามีในเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะการเงินคล่องชีวิตก็ประสบความสำเร็จ นะคะนี่คือสิ่งที่ตัวของคุณเหมือนกับว่าได้รับสิ่งดีๆนะคะโคตรจะดีเลยชีวิตโชคดีมากๆนะคะกับการที่แบบคุณเป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบรู้จักเอาตัวรอดนะคะในสภาวะสังคมแบบนี้นะคะขอดูไพ่แนะนำหน่อยว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เป็นผลพวงนะคะมาจากการที่ตัวของคุณเนี่ย ทำสิ่งใดนะคะไว้ในอดีต สิ่งดีๆความดีนะคะความโชคดี เกิดมาจากสิ่งใดนะคะที่คุณทำไว้ในอดีต ทำงานหนักนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่คือ ไม่ว่าจะเจองานหนักสถานการณ์หนักๆเหตุการณ์หนักๆตัวของคุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เรียกว่า มี ในเรื่องของการที่รู้จัก ศึกษาหาความรู้นะคะใส่ตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ยึดมั่นถือมั่น ในคุณธรรมความดีสิ่งดีงามนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่สนใจ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์เหตุการณ์เลวร้ายแค่ไหนคุณก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบยุ่งวุ่นวาย กับผู้คนหรือว่าปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณนะคุณไม่เก็บเอามาใส่ใจนะแล้วก็คือมองเพียงแค่ในเรื่องของ ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ให้โอกาสคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีบุญกุศลที่คุณทำจึงส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆมาได้ด้วยตัวเองนะคะเนี่ยความเป็น นักบวชความเป็นผู้ที่มีศีลธรรมความเป็นคนที่รักความสันโดษนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะเป็นนักลงทุนเป็นคนที่ช่างคิดช่างจดช่างจำช่างเรียนรู้นะคะก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือ เหมือนกับว่าเวลาที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณรีบไขว่คว้า นะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตของตัวเองดีอ่ะคือแบบอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ก็คือแบบปล่อยทิ้งไปนี่คือสิ่งที่คุณทำนะคะ อาจจะเป็นนิสัยของคุณอาจจะเป็นพฤติกรรมของคุณด้วยก็ได้ก็เลยส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยโคตรดีเลยเป็นคนรู้จักการวางแผนชีวิตรู้จักนะฉวยโอกาสนะคะรู้จักกอบโกยในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะคะแล้วก็รู้จักการเรียนรู้นะการพัฒนาตัวเองนะให้เอาตัวรอดในสภาวะสังคมที่เหมือนเกิดความวุ่นวายนะคะสามารถอยู่ได้นะคะแล้วก็รู้จักให้อภัยผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนี่คือพลังงานของความโชคดีที่คุณจะได้รับต่อจากนี้เป็นต้นไปฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ